เราถึงที่หายสักทีนะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
ทำไมพี่ดูในโซเชียลมีหอยกระพงเยอะแต่ของจริงทำไมไม่มีเลยอ่ะ
ปกติหอยกระพงเวลาน้ำแห้งจะเต็มหมดเลย เนี่ยหนูกับเพื่อนๆกำลังรอน้ำแห้งอยู่เลย เย้ถึงสักทีที่หอยกระพง
เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะถึงนะ เออ อืมแต่ก็คุ้มนะอืม
นี่ไงคะที่ที่เราจะหาหอยกระพงเต็มไปหมดเลย น้องเที่ยวพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ทุกคนพร้อมไหม
ที่สหายพร้อมของฉันก็พร้อม
อุ้ยเธอพร้อมจริงเหรอ
เธอเอาถือไว้ด้วย เออสวยนะหอยกระพงก็ใหญ่เหมือนกันนะ เออหอยกระพงเนี่ยมันขึ้นอยู่แถวไหนบ้างครับ
หอยกระพงจะพบได้ที่บริเวณน้ำทะเลผสมกับน้ำจืดหรือน้ำกร่อยค่ะ เช่นบริเวณปากแม่น้ำค่ะ หอยกระพงจะพบได้ที่สมุทรสาครบางแสนศรีราชา นครศรีธรรมราชและปากบาราสตูลบ้านเราค่ะ
อืมครับ
แล้วหอยนี้ขายยังไงคะ หาไม่ยากเลยค่ะ แค่ดึงออกมาดึงหนวดออกแล้วก็ใส่ถุงค่ะ
แค่นี้เองนะง่ายจัง
ค่ะ
ครับ นี่เธอตานี้ใหญ่จังเลย
ว้าว เย็นนี้กลับไปทำอะไรดีนะกับหอยนี้ทำซีฟู้ดน่าจะอร่อยนะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษให้นักท่องเที่ยวด้วย ใช่ใช่ใช่ อืมพี่หนาวผัดเก่งจังเลย
เมนูแค่นี้ง่ายๆมาก ได้บอกนักท่องเที่ยวรอทานได้เลย
อุ๊ย น่าทานจังเลยนะ
หอยกระพงเนี่ยนอกจากเอามาต้มแล้วทำอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
นอกจากจะเอามาต้มหรือลวกแล้วจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
เออเธอนี่ก็ตลกดีเหมือนกันนะ
ยังมีอีกหลายเมนูค่ะ เช่น หอยกระพงผัดเผ็ด หอยกระพงสามรส หอยกระพงผัดชา
อืม
และอีกหลายๆเมนูสารพัดค่ะ
อืม อืม
สำหรับวันนี้ขอเสนอเมนูหอยกระพงผัดเผ็ดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจเลยนะ ขอชิมเมนูที่ว่าเธอเลิศรส อืม อืม เยี่ยม
บ้านเรานี่มีทรัพยากรที่สมบูรณ์นะ
น่าอยู่ด้วย ฉันว่าจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไม่ไปละ
พวก พวกเธอย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนี่เราคงคิดถึงแย่เลย
เย้ มีความสุขจังเลย
โอ้โอปะใต้บ้านเรา โอ้โอปะใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา